มีคนเขียนเข้ามาถามนะครับ ถ้าเกิดว่าให้ผมบอกว่าขอ3คำให้กับประเทศลาวเนี่ยนึกถึงอะไร
ก่อนอื่นช่วยเป็นกำลังใจและกดติดตามกันด้วยนะครับ กับเรื่องราวดีๆ และไทยดีๆ ที่มีเป็นร้อยๆตอน กับช่อง THAI LAO together
ผมคงบอกว่า หลงรักลาว พอได้ยินคำนี้ขึ้นมาแล้วก็เลยมีความรู้สึกว่าเราหลงรักลาวตรงไหนอะ ทั้งที่ว่าจริงๆแล้วนะ5 ปีตลอดเวลาเนี่ยที่เราไปที่ลาวเนี่ยเราได้หลงรักลาวเข้าไปแล้วนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าคลิปที่แล้วนะใครไม่ได้ชมเนี่ยก็ลองชมนะครับ ก็คือว่าชอบหรือไม่ชอบนะครับ เป็นเกร็ดและเกร็ดน้อยนะครับนั่นคือลองติดตามลองดูกัน คำว่าหลง อันแรกเนี่ยก็คือคงบอกเรื่องธรรมชาติเรื่องประเทศเรื่องวัฒนธรรมไปหมดเรียบร้อยนะครับ คราวนี้ก็คือหลงเนี่ยก็คงอาจจะหลงผู้สาวนะฮะผู้สาวลาวนะเป็นคนน่ารัก เอาเข้าจริงๆเนี่ยด้วยคนไทย ชอบผู้สาวลาวนะครับ เพราะว่าถ้าคนอื่นเนี่ยที่ยังไม่เคยไปที่ประเทศลาวสปป.ลาวเนี่ยก็คงจะได้เห็นน้องนุนีนะครับที่ถ้าเกิดใครจำได้เนี่ยที่อยู่ใน Take Me Out Thailand อันนั้นคือสิ่งที่ผมก็ได้ประสบกับคนส่วนใหญ่ที่เป็นผู้สาวลาวเนี่ยก็เป็นลักษณะนี้เหมือนกัน คือเป็นคนร่าเริงแจ่มใสนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันบางมุมก็เป็นคนเรียบร้อย ซึ่งเอาเข้าจริงๆเนี่ยผมก็ได้ไปที่สปป.ลาว ก็ได้รู้จักกับ ผู้สาวลาวหลายคนได้ร่วมทำงานกัน แล้วก็ได้ร่วมพูดคุยกัน เราจะเห็นบางมุมที่มีความรู้สึกว่า เป็นคนน่ารัก เป็นคนร่าเริง เป็นคนจริงใจ คิดอะไรยังไงก็พูดออกมาอย่างนั้นโดยที่ไม่เขินไม่อาย ถ้าเราเห็นในรายการของ Take Me Out Thailand ที่มีผู้ร่วมรายการอยู่ประมาณ 40 คน แล้วเราก็จะชอบดูนุนีในการตอบ แล้วเราก็นึกไม่ถึงว่าเขาจะตอบอย่างนั้น ซึ่งเป็นการตอบที่ผมว่าผู้หญิงไทยก็ไม่กล้าที่จะตอบนะฮะ จะบอกว่าผู้หญิงไทยก็เป็นคนที่สวย ผู้หญิงลาว ผู้สาวลาวเนี่ยก็จะใช้คำว่างามละกัน ผมว่าเป็นคำศัพท์ของแต่ละประเทศเนี่ยมันเหมาะเจาะพอดี ผู้หญิงไทยก็ออกจะสวยเรียบร้อย แล้วก็ สงวนอะไรบางอย่างโดยที่จะมีอารมณ์ของความสนุกสนาน แต่เก็บเอาไว้กับเพื่อนๆที่สนิทกันจริงๆ เป็นคนที่ไม่รู้จักก็จะไม่กล้าที่จะแสดงตัวอะไรออกไป แต่ผู้สาวลาวเนี่ยเป็นคนจริงใจ คิดยังไงก็บอกอย่างนั้น พูดออกมาอย่างนั้น ผมมีความรู้สึกว่าดีจัง น่ารักจัง เพราะว่ามันเป็นความจริงใจที่เราต้องสื่อสารกันออกมา นั่นก็คือเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำไมผมถึงได้หลง เสน่ห์ของผู้สาวลาว และไม่ใช่เพียงแค่ผู้สาวลาว ที่ผมเจอก็คือผู้สาวอาจจะเป็นแบบวัยรุ่น แม่หญิงหรือผู้เฒ่าผู้แก่ อันเนี้ยที่ผมได้สัมผัสมาที่เป็นผู้หญิงที่เป็นแม่หญิงหรือผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยก็จะเป็นอารมณ์แบบอบอุ่น สงบแล้วก็มีความอบอุ่นเนี่ยกลับมาหาเราเสมอเวลาตอนพูดคุย ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าชอบที่ได้คุยกับจะเป็นแม่หญิงหรือจะเป็นผู้เฒ่าผู้แก่เราจะเห็นว่าจริงๆแล้วบุคลิกข้างนอกกับข้างในเนี่ยต่างกันเลย นะฮะอันนี้ก็คือทำให้เรามีความรู้สึกว่าเลื่อมใสเคารพแล้วก็ชื่นชมก็คลิปนี้อาจจะโดนดราม่าหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็เหมือนผู้บ่าวลาวที่ชอบผู้สาวไทยก็ผู้บ่าวไทยก็ชอบผู้สาวลาวนะฮะอันนี้ขอชื่นชมนะครับอันที่สองคือรักสิ่งที่รักอะไรรักในความเป็นลาวผมว่าผมรักในความเป็นลาวนะครับ เหมือนอย่างกับผมที่ผมมาเป็นคนไทยแล้วผมก็รักในความเป็นไทย ในความเป็นไทยก็คือเป็นคนที่อัธยาศัยยิ้มแย้มยินดีต้อนรับนะครับมีวัฒนธรรมอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นทางไทยแต่ขณะเดียวกันทางลาวเนี่ย ถ้าเป็นคนที่ไปมาแต่ละครั้งเพียงแค่ 2-3 ครั้งเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเข้าใจแต่เป็นเพียงแค่สถานที่ท่องเที่ยว แต่ถ้าเกิดไปได้บ่อยๆแล้วก็ทำความรู้จักกับประเทศลาวเนี่ยแล้วคุณจะหลงรักลาว อย่างเช่น มีเพื่อนคนหนึ่งนะครับที่อยู่ที่ลาวที่สปป.ลาวเนี่ย เคยบอกกับผมว่าน้องลองดูสิเนี่ย สถาปัตยกรรมปูนปั้นเนี่ยที่ตามวัดเนี่ยรู้สึกเป็นยังไง เราก็จะเห็นมีความรู้สึกว่าเออเนาะ มันดิบๆเนาะมันประมาณมีความรู้สึกว่าดูคล้ายๆแต่ไม่เหมือน แต่พอเขาพูดขึ้นมาแล้วผมว่าเออจริงด้วยมันก็คือว่าถ้าเกิดเป็นเมืองไทยมันคือความเนี้ยบเป็นความเนี้ยบเป็นความวิจิตรความบรรจง แต่ถ้าเกิดเป็นที่ลาวเนี่ยมันเป็นความจริงใจ พอได้ยินคำนั้นผมมีความรู้สึกว่าเออจริงด้วยทำให้เรามองวิธีการอีกแบบหนึ่งเลยกระเบื้องหลังคาวัดลวดลายเกล็ดของพญานาค หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมมีความรู้สึกว่า จริงด้วย มันเป็นความ ท้องถิ่นมันเป็นความประวัติศาสตร์ พอเรามองเห็นตรงนั้นแล้วมันจะไม่ได้เกิดการเปรียบเทียบแต่ เราอยากจะเข้าไปค้นหาแล้วอยากจะดู ชอบในความเป็นลาวหมายความว่าบางคนเนี่ยอาจจะบอกว่า ถนนหนทางทำไมไม่ดีถ้าเกิดจะไปเนี่ยคงจะต้องใช้เวลาอีกต้องหลายชั่วโมงทำไมถึงได้ไม่มีทางหรืออะไรก็แล้วแต่ผมมีความรู้สึกนี่แหละครับในความเป็นลาวในความเป็นลาวหมายความว่าวิถีท้องถิ่นอย่างนั้นน่ะก็ต้องเก็บรักษาไว้อย่างนั้นแล้วมันเป็นประวัติศาสตร์มันเป็นที่มา ผมเห็นที่ที่หนึ่งนะครับก็คือชาวบ้านช่วยกันถางหญ้า นะฮะเพราะว่าตอนหน้าฝนเนี่ยหญ้าก็ขึ้นเยอะเต็มไปหมดเลยเขาช่วยกันถางหญ้าทุกคนลงมาช่วยกันถางหญ้าเพื่อให้มันเกิดเป็นทางเดิน ทางเดินนั้นๆเพื่อให้นักเรียนเนี่ยจะได้เดินไปเรียนได้อย่างสะดวก นี่คือวิถีชุมชนครับแต่ไม่ใช่ได้เรียกว่าชนบทแต่เป็นวิถีชุมชนที่มันมีสัญลักษณ์มันมีความช่วยเหลือมันมีความเห็นอกเห็นใจกันในสิ่งเล็กๆน้อยๆนะฮะที่มันอยู่ในเมืองเมืองนั้นนี่แหละครับผมถึงเรียกว่ามันคือตัวตนหรืออัตลักษณ์ของความเป็นลาว อัตลักษณ์ของความเป็นไทยก็เป็นอีกแบบหนึ่ง เรามองเห็นของไทยทุกวัน มันก็เลยเกิดการตื่นตาที่ไปเห็นของอีกประเทศหนึ่ง อันนี้แหละครับก็เลยทำให้รู้สึกว่า หลงรักลาวยังไง ก็ขอบคุณแฟนเพจนะครับที่ออกมาเล่นเกมกับผมที่บอกว่าขอ3คำคืออะไรวันนี้ก็เลยนึกสนุกแล้วก็อยากออกมาแบ่งปันนะฮะว่า3คำนั้นก็คือหลงรักลาว คราวหน้าถ้าเรามีบทความอะไรดีๆเราจะมาแบ่งปันกันนะครับกับช่อง Thai Lao Together ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ